สวัสดีครับ วันนี้พบกับข้อสอบ GSP ระดับชาติ ม.ต้น โจทย์นะครับ ร้านค้าแห่งหนึ่งผลิตสินค้า A และสินค้า B คิดเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมด สามร้อย บาท เมื่อขายสินค้า A ชิ้นละ สิบเอ็ด บาท และขายสินค้า B ราคาชิ้นละ หก บาท จะขาดทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อขายสินค้า A ราคาชิ้นละ สิบ บาท และขายสินค้า B ราคาชิ้นละ เก้า บาท จะได้กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ จงใช้ GSP สร้างกราฟ เพื่อตอบคำถาม หนึ่ง ร้านค้าผลิตสินค้า A และสินค้า B อย่างละกี่ชิ้น สอง จงหาอัตราส่วนระหว่างจำนวนสินค้า A ต่อสินค้า B เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราจะกำหนดค่าของ A และ B เป็น x และ y A แทน x B แทน y เขียนสมการจากเงื่อนไขแรก เป็น สิบเอ็ด เอ บวกด้วย หก บี เท่ากับการขาดทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ คือขายได้ทั้งหมด เก้าสิบห้า ของราคาทั้งหมด เงื่อนไขที่สองก็เช่นเดียวกัน ด้านล่างก็จะเป็น สิบ เอ บวก เก้า บี เท่ากับได้กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งร้อยสิบ ส่วนหนึ่งร้อยนะครับ คูณด้วย สามร้อย A B ของเราคือ x B คือ y เราจะเขียน กราฟของสมการทั้งสองนี้ เพื่อหาคำตอบ เข้าเมนูกราฟ เขียนกราฟของฟังก์ชันใหม่ เราจะกรอก ตัวนี้นะครับ พิมพ์เลยนะครับ เก้าสิบห้า หารด้วยร้อย คูณด้วยสามร้อย ลบด้วย สิบเอ็ด เอ็กซ์ ทั้งหมดนี้ หารด้วย หก คลิกตกลงครับ ดูสิว่ากราฟของเราอยู่ที่ไหน ตรงนี้นะครับ มองเห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวขอ เลื่อนลงมาให้ดู นี่คือกราฟที่เกิดจากการ เขียนสมการตัวนี้ ต่อไปเขียนกราฟของสมการที่สอง เข้าเมนูกราฟ ลบด้วย สิบ เอ็กซ์ หารด้วยเก้า ตกลง ได้กราฟ ของสมการที่สองแล้ว ที่จุดตัดไว้นะครับ จุดนี้คือจำนวนสินค้า ทำการวัดนะครับวัดพิกัด ได้ออกมาแล้วครับ x คือ สิบห้า y คือ ยี่สิบ เพราะฉะนั้นสินค้า A คือ สิบห้า ชิ้น สินค้า B คือ ยี่สิบ ชิ้น เตรียมตอบครับ ต่อไปนะครับ เราไปดูโจทย์ที่เขาถามอะไรอีก อัตราส่วนระหว่างจำนวนสินค้า A ต่อสินค้า B มีค่าเท่ากับ อัตราส่วนระหว่างจำนวนสินค้า A ต่อสินค้า B ครับ เข้าเมนูตัวเลข เครื่องคำนวณ สินค้า A คือ สิบห้า ต่อสินค้า B ยี่สิบ หารด้วย ยี่สิบ นะครับ ตอบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เสร็จแล้วนะครับ สำหรับโจทย์ระดับชาติข้อนี้ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขัน รวมถึงการจัดกิจกรรมชุมนุมคณิตศาสตร์ในโรงเรียนต่างๆ ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ